คงมิใช่เพียงทรงสืบสายพระโลหิตจากพระบูรพกษัตริย์ ที่รั้งศรัทธาจากพสกนิกร หากแต่ความเหนื่อยยากแห่งพระราชภาระ ความเพียรอันยิ่งใหญ่เพื่อปัดเป่าทุกข์ของราษฎร พระเมตตาอันไพศาลเกินกว่าคนทั้งแผ่นดินจะทดแทนคุณ พิสูจน์พระราชฐานะแห่งความเป็นคนเหนือคน อันสามารถล้อมรวมจิตใจมหาชนเรือนล้านเข้าไว้ด้วยกัน
คือเป็นพระเจ้าแผ่นดินจริงตามความหมายแล้วไม่ใช่เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ไปเอาประโยชน์จากแผ่นดิน คนไทยจึงรักพระองค์ท่านยกให้เป็นพระเจ้าของแผ่นดินนี้เป็นพ่อเป็นพระราชาของแผ่นดินทั้งแผ่นดินด้วยใจจริงๆ